เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับโอ้โหห่างหายไปอีกแล้วนะฮะใครที่เห็นโพสต์เมื่อวานนี้น่าจะรู้นะครับผมเสาไฟฟ้าขาดครับช่วงนี้แบบฝนลมแรงนะครับทำให้เน็ตก็กระตุกเน็ตก็หลุดสายเน็ตขาดไฟดับโอ้โหแต่ละเรื่องนี่คือน่าปวดหัวจริงๆฮะก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับด้วยการกดไลค์นะครับผม โอเคในเนื้อเรื่องของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องปืนพกนะครับผมคือมีหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันแล้วก็ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการทดลองมาเหมือนกันนะครับเลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนว่าพกนะครับสองกระบอกที่ยอดฮิตในตอนนี้เนี่ยกระบอกไหนดีกว่ากันนะครับซึ่งสองกระบอกนี้เนี่ยก็มีกระบอกแรกก็เป็น .ห้าสิบ GS นะครับกระบอกที่สองก็เป็น Renetti นะครับหรือว่าพกกระบอกใหม่นั่นเองวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับแล้วผมไปใช้จริงเนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยอยากจะมาอธิบายให้กับทุกคนในวันนี้ให้รู้แบบกระจ่างแจ้งนะครับเออว่าควรใช้แบบไหนลักษณะไหนนะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าปืนพกเนี่ยหลายคนหรือว่าคนส่วนมากนะครับที่ใช้ปืนพกเนี่ยจะใช้คู่กับ sniper ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือจุดประสงค์ในการเล่นพกของในเกม Call of Duty Mobile นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทดลองการเล่นพกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยไม่ใช้ skill อะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะเล่นให้ทุกคนดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่าแล้วกระบอกไหนดีกว่ากันโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปืนพกสองกระบอกนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง .ห้าสิบ GS เป็นกระบอกแรกเลยแล้วกันนะครับซึ่ง .ห้าสิบ GS นะครับผมจะแต่งประมาณนี้เลยก็ใครที่อยากลองแต่งตามก็ลองแต่งตามได้นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนว่า Renetti เนี่ยผมยังอัพเลเวลไม่สุดนะครับก็เลยอาจจะสอนแต่งไม่ได้นะครับทุกคนผมไม่มีการ์ดอัพเหลือเลยต้องไปเล่นอย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่พูดไปครับ .ห้าสิบ GS นะครับเป็นปืนพกที่ยิงแบบทีละนัดนั่นเองนะครับเราไม่สามารถกดค้างได้นั่นเองทุกคนคือกดไปทีละนัดแล้วก็ออกทีละนัดนะครับการยิงเนี่ยมันก็จะเป็นการยิงแบบคล้ายๆลูกซองนะครับเออถ้าใครไม่เข้าใจนะครับการเล่นมันเนาะก็ยิงออกไปทีละนัดนั่นเองแต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างปืน .ห้าสิบ GS กับปืน Renetti นะครับก็คือว่า .ห้าสิบ GS เนี่ยจะเน้นในการยิงระยะกลางกับระยะไกลที่ดีกว่านะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย .ห้าสิบ GS บอกได้เลยว่าเล่นในระยะใกล้ได้โคตรดีครับตอนนี้มันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปเจอ Renetti เนี่ยบอกได้เลยว่าแพ้ครับนี่แหละคือการแพ้ทางของปืน .ห้าสิบ GS เจอกระบอกนี้นะครับก็คือถ้าเราเล่นในระยะใกล้นะบอกเลยว่านัดเดียวมันไม่ตายครับข้อเสียของ .ห้าสิบ GS ก็คือเราต้องยิงหัวนะครับนัดเดียวในระยะใกล้เนี่ยถึงจะตายนะทุกคนแต่ว่าถ้าเรายิงในระยะใกล้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ายังไงก็ต้องสองนัดนะครับแม้มันจะใกล้แค่ไหนนะครับทุกคนนั่นแหละก็เป็นข้อเสียถ้าเราไปเจอปืนจำพวกลูกซองหรือว่าปืนพก Renetti นะครับและอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับคือข้อดีของมันคือยิงระยะกลางกับระยะไกลใช่ไหมแล้วระยะ damage ของมันค่อนข้างไกลครับผมได้ยิงในระยะไกลบอกได้เลยว่าตายง่ายเหมือนกันนะครับแต่วงเล็บว่าต้องแต่งแบบผมด้วยนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูอีกกระบอกหนึ่งแล้วกันนี่ครับผม ซึ่ง Renetti นะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นปืนพกที่ burst ได้โคตรเร็วครับคือระยะใกล้มานี่โอ้โหคือมันตายเร็วมากแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าของแต่งผมยังไม่สุดครับตอนนี้ผมรอของแต่งเจ้าตัวนี้ครับก็คือลบระยะห่างการลั่นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้มันเป็นระยะห่างแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังงงว่ามันดียังไงก็คือว่ามันจะเป็นการยิงแบบเร็วขึ้นนะครับเออมันจะยิงเร็วขึ้นกระสุนลั่นเร็วขึ้นนั่นเองก็ปกติมันก็ต้มๆนะครับโอ้โหอธิบายแบบนี้อีกแล้วแต่ถ้ามันเร็วขึ้นมันก็จะตรึมนะครับโอ้โหเกิน <laughs> ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับก็ข้อดีของ .50 GS ผมก็บอกไปแล้วใช่ไหมคือยิงระยะกลางกับระยะไกลนะครับแต่ว่า Renetti มันจะเป็นการยิงแบบระยะใกล้กับระยะกลางนะครับระยะไกลบอกได้เลยว่าอย่าไปยิงครับอย่าไปยิงเลยคือบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นราชาการยิงระยะใกล้ครับซึ่งของแต่งก็ลองแต่งไปตามผมประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับซึ่งมันก็ยูซูมเร็วอยู่แล้วแหละเราไม่ต้องไปแต่งให้มันซูมเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ scope ผมก็ไม่ใส่แล้วครับตอนนี้ <laughs> คือซึ่ง Renetti เนี่ยมันเป็นการยิงระยะใกล้ผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องใส่ scope ก็ได้นะครับแล้วก็เน้นการยิงระยะใกล้ดีที่สุดนะครับก็น่าเลยครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องทดลองกันเลยดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับการยิงระยะใกล้นะครับทุกคนแล้วก็ระยะไกลเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับ .50 GS วันนี้ก็มาปะทะกันนะครับว่ากระบอกไหนมันควรใช้แล้วก็กระบอกไหนดีกว่ากันนะครับโอเคก็ตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบระยะใกล้แบบนี้เลยลองยิงตัวนะครับว่า damage มันจะกินไปเท่าไหร่นะครับทุกคน ไป โอ้โห สี่สิบสี่ สามรอบแบบทุกคนดูดิสี่สิบสี่ สามรอบคือตายนะครับ ขายี่สิบแปดแต่มันมีข้อเสียตัวนี้ว่าถ้ายิงขานะครับมันจะเข้าทีละยี่สิบแปดใช่ไหมมันก็อ่าไม่ตายในนัดเดียวนะครับไม่ใช่นัดดิพูดนัดก็ไม่ได้เพราะว่ามันยิงออกทีละสามเนี่ยมันไม่ตายในเซตเดียวนั่นเองทุกคนพอยิงแขนก็เป็นสี่สิบสี่นะครับข้อดีก็คือว่าถ้าเรายิงตรงอกนะครับตรงไหล่ตรงแขนอะไรประมาณเนี้ยคือตายครับยังไงก็ตายยิงหัวล่ะโหยิงหัวถ้าโดนแค่เสี้ยวสองนัดนะครับนัดที่สามไม่โดนก็ได้ก็ถือว่าตายนะครับเออคือดีมากในระยะใกล้เดี๋ยวลองดูระยะประมาณยี่สิบเมตรนะครับไกลไปไกลไป อันนี้คือระยะไกลไปสำหรับพกแล้วนะทุกคนโอเคอันนี้คือบอกได้เลยประมาณนี้นะครับระยะกลางแล้วแหละลองยิงดูสี่สิบครับก็ตายครับผมทุกคนนี่แหละคือผมบอกได้เลยว่ายิงระยะกลางยังไงมันก็ตายนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในระยะการยิงขาเนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบห้ามันก็ยิงไปสองเซตก็มีโอกาสตายได้แต่อย่างที่บอกไปครับปืนนี้มันเป็นปืน burst นะครับยิงกดยิงรอบเดียวมันออกทีละสามนัดนะบางทีเราก็อาจจะยิงไม่โดนก็ได้เพราะว่ามันมีการเห็นปะ ช่องว่างระหว่างระยะห่างนะครับ ปืนมันไม่ได้ออกแบบเหมือนปืนกลไงมันก็เลยอาจจะว่าวนิดนึงนะครับถ้าเป็นระยะไกลล่ะอันนี้คือระยะไกลนะครับ โอ้โหมันต้องยิงหัวถึงจะตายนะครับแต่ว่ายิงตรงช่วงอกเนี่ย ก็ตายนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันยิงยากมากเพราะว่าตัวละครมันต้องขยับใช่ไหมครับแต่ถ้ามันยืนนิ่งเนี่ยก็สามารถยิงตายได้ภายในเซตเดียวเหมือนกันแต่ยากครับบอกเลยอันนี้ผมยิงหุ่นเนี่ยมันเลยง่ายแต่ว่าถ้ายิงไกลๆจริงๆอ่ะมันยิงยากนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นเจ้าปืน .ห้าสิบ GS นะครับถ้าเป็นระยะใกล้ก่อนแล้วกันโอเคเรามาลองกันครับถ้าเป็นยิงขาเจ็ดสิบนัดเดียวก็ไม่ตายครับบอกได้เลยว่ายังไงมันก็ไม่ตายครับ <laughs> ดูดิเห็นปะขนาดระยะใกล้นะครับนัดเดียวมันก็ไม่ตายอยู่ดีแต่ว่าผมได้ทำการแต่งให้มันลั่นเร็วขึ้นเนี่ยมันก็เลยแบบอาจจะช่วยทำให้เอ่อมันตายง่ายขึ้นนะครับเออถ้าระยะใกล้มันก็ตายง่ายแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับเรากดรอบเดียวปั้มมันก็ไม่ตายแต่ว่า Renetti เมื่อกี้นัดเดียวตายครับอันนี้ Renetti ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับเรื่องของระยะใกล้นะครับผมต่อไปก็ระยะกลางครับปึ๊บระยะกลางตึ้มเจ็ดสิบมันก็สองนัดอยู่ดีครับทุกคนคือแต่ข้อดีของมันก็คือแบบเราสามารถยิงรัวได้เยอะกว่า Renetti ไงดูดิเนี่ยเราแค่ขอแค่โดนสองนัดเนี่ยมันก็ตายนะครับอันนี้ผมก็ให้เป็น .ห้าสิบ GS กับ Renetti เสมอกันนะครับในระยะกลางนะครับผมต่อไปก็ระยะไกลเลยระยะไกลปั้มนี่ครับยังไงระยะไกลมันก็สองนัดครับเห็นปะคือมันเท่ากันหมดเลยเว้ยแต่ว่ายิงขาเอายิงขาก็สองนัดเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมครับทุกคนคือ .ห้าสิบ GS มันมีความได้เปรียบตรงที่มันสามารถยิงในระยะไกลขนาดนี้เนี่ยมันก็ยิงสองนัดเหมือนระยะใกล้เลยครับผมขอแค่โดนสองนัดมันก็ตายครับเอออันนี้คือข้อดีของ .ห้าสิบ GS นะครับต่อไปก็ไกลล่ะระยะไกลนะครับผมตายเหมือนกันครับโอ้โหดูดิแต่ว่ามันยิงยากนะครับทุกคนไปสี่สิบเมตรอันนี้ก็ระยะไกลนะครับผมโอเคระยะไกลมันไม่ได้เลยครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็มันมันทำไม่ได้อยู่แล้วแหละในลองดูแบบ Renetti ดูระยะไกลขนาดนี้ดิไม่ใช่ไกลดิไกลนะครับผมมาไม่ตายครับไม่ตายในเซตเดียวแน่นอนครับยากจัดโอเคก็ผลสรุปนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูทั้งสองกระบอกนี่แหละแต่ว่าผมขอพูดก่อนละกันผู้ที่จะชนะปืนที่ดีที่สุดสำหรับพกในตอนนี้แล้วก็ในซีซั่นนี้ช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าต้องเป็นปืน Renetti แน่นอนนะครับผมโหตบมือฮะข้อดีของ Renetti ในตอนนี้คืออะไรครับที่ .ห้าสิบ แพ้ก็คือยิงในระยะใกล้ครับเซตเดียวตายครับผมคือมันเร็วกว่า .ห้าสิบ GS แน่นอนครับแล้วที่มันได้เปรียบไปกว่านั้นแล้วก็ผมยกให้มันเป็น number one ของปืนพกที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือว่าปืนพกอ่ะมันเป็นปืนที่เอาไว้ยิงระยะใกล้อยู่แล้วครับมันไม่ใช่ปืนที่ต้องไปวัดกับระยะไกลแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเป็นระยะไกลเนี่ยเราเล่นปืนกลไม่ดีกว่าหรอใช่ไหมถ้ามันระยะไกลเราก็ใช้ sniper ไม่ดีกว่าหรอครับใช่ปะแล้วระยะใกล้เนี่ยบอกได้เลยว่ายังไงพกไม่โคตร god ครับใครที่เล่น sniper แล้วสมมุติผมอ่า เอ็ม เค ทู เนี่ยเป็น sniper ใช่ไหมแล้ว ศัตรูมาอยู่ในระยะใกล้แล้วผมแบบอาจจะสู้กับมันลำบากผม quick zoom ไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับผมก็แค่ควักพกออกมาแล้วก็ปาบปาบกวาดไปครับนัดเดียวเอ้ยไม่ใช่นัดดิติดนัดเดียวอะเซตเดียวตายครับผมนี่แหละผมก็เลยยกให้เป็น number one นะครับสำหรับปืนพกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองเล่นดูแล้วก็ลองไปใช้จริงดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่าแล้ว ข้อแตกต่างอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะไปเวลาใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ นะเริ่มกลางคันอีกแล้วท่านผู้ชมครับโอเครอบแรกผมจะใช้ไปเลย Renetti ไปเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะทุกคนเห็นปะระยะใกล้เอาผมยิงขามันวะเนี่ยคือข้อเสียก็คือถ้าเรายิงขาเนี่ยในเซตเดียวมันไม่ตายนะครับทุกคนนี่คือระยะไกลครับระยะกลางอันนี้คือระยะกลางผมยิงขามันก็เลยไม่ค่อยตายนะครับเอออันนี้มาลองให้ทุกคนดูนี่คือระยะไกลครับผมไม่กล้าเล่นเลยแหละ <laughs> คือมันยากมากครับถ้าเล่น Renetti ในระยะไกลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบหาตัวที่มันอยู่ใกล้ๆแล้วกันนะครับจะได้เห็นช็อตนี่เลยโหอันนี้ผมยิงไม่โดนทุกนัดนะครับข้อเสียของมันก็คือนี่แหละมันคือข้อเสียทั้ง .gs และก็ปืน Renetti เนี่ยครับถ้าระยะใกล้เรามันยิงยากครับเออปืนพกมันก็มีมุมที่มันยิงยากเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าต้องฝึกเหมือนกันนะครับใจเย็นใจเย็นเอ้ยนี่ครับโอ้โหโคตรเร็วปั๊บปั๊บอื้อหือเป็นไงฮะคือโคตรได้ทุกคนคือมันเล่นได้ดีเลยแหละโอ้โหเป็นไงเซตเดียวโอ้โหเซตเดียวฮะคือเป็นปืนที่โคตรดีในตอนนี้ผมกะว่าผมจะลองเล่นแบบยังไงดีอะไปลองเล่นในแรงจริงๆเนี่ยครับให้ทุกคนดูว่าไปสู้กับคนอื่นเนี่ยมันสู้ได้หรือเปล่าทุกคนอาจจะสงสัยโอ้โหเซตเดียวทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไปเล่นในแรงเลยครับ <laughs> มันสู้ยากครับผมแรง Legendary เล่นพกเนี่ยมันต้องเป็นพวกด่านแบบ Domination อะไรแบบนี้มันจะเล่นได้แต่ว่ามันสุ่มห้องนานครับมันมีแต่วางระเบิดมันก็เลยค่อนข้างลำบากนะโอ้โหเกินสองเซตสองคิวโอ้โหเอ้ยลงมาแบบนี้ก็เหวอไปดีครับโคตรแรงทุกคนแรงมากเลยอะสุดว่ะขนาดผมยังแต่งไม่สุดนะครับทุกคนของแต่งอ่ะโอ้โหขนาดของแต่งผมยังใส่ไม่แบบครบเลยอะทุกคนผมคิดว่ามันก็ยังดีแล้วนะ <laughs> นี่ครับใกล้จะเซตเดียวหัวแตกบอกเริ่มเอออะไรจ๊ะอะไรจ๊ะนี่แหละมันก็มีมุมที่ยิงไม่โดนบ้างนะทุกคน โอเค ฮาวจัดฮาวจัดขอแบบใกล้ๆเน้นๆหน่อยดิ นี่ไงปั๊บปั๊บระยะกลางโดดอีกแล้วโอ้โหก็เยอะเกิน ผมจะพยายามไม่ค่อยใช้อะไรนะครับ เอ้ยระยะกลางก็พอได้แต่ว่าต้องเล็งอกนะครับทุกคน เซตเดียวจอด จอดไหนจอดรถ อึ๊บ ปับสวนไปโอ้โหเซตเดียวครับ สุดยอดว่ะ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยมันตายก่อนเอ้ยมันตายก่อนเอ้ยไม่ทันนี่ไงล่ะโอ้โหโคตรดีว่ะของเขาดีจริงๆครับปืนกระบอกนี้ เซตเดียวพอเฮ้ยสองเซตก็ได้ยิงไม่โดน อะไรจ้าโอ้โห กระสุนใกล้หมดอีกแล้วอ่ะทุกคน เออโอ้โห แรงมากอะ แรงเกินแล้วใครมากดแต่อะไรวะเนี่ย นี่ไงล่ะ สุดยอดว่ะ บอกได้เลยว่าตอนนี้คนก็ตึงเหมือนกันนะคนก็เล่นเก่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแค่บอทเด้อ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับ Renetti ก็อย่างที่เห็นไปครับโคตรดีผมดีจริงๆเนี่ยทุกคนป่ะเดี๋ยวเราลองไปลุย .50 GS ดูว่ามันจะใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับป่ะ let's go โอเคครับผมรอบนี้ก็เป็น .50 GS นะครับมาเรามาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าทุกคนอย่าไปหยองครับบอกได้เลยว่าระยะกลางกับระยะไกลนี่เล่นได้แน่แล้วผมจะลองคุมเชิงนะครับลองเล่นระยะกลางให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันเป็นด่านชิปเมนต์นะดิโอ้โห ไอ้โอ้โหมันต้องสองนัดอ่ะทุกคนเห็นปะ <laughs> ถ้านัดเดียวไม่ตายอ่ะมัน เนี่ยมันต้องสองนัดทุกระยะเลยนะครับ ผมใจเย็นๆดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย วัยรุ่นซิมบับเวเหรอคนนี้ เอ ไอ เอ ฟันอย่างเดียวเลย <laughs> มีแก๊สมาทุกคนซูมแล้วมันยิงยากโอเคมา ขออีกนัดเดียวเออ ถ้าโดนนัดแรกไปแล้วเนี่ยเรายิงส่วนไหนมันก็ตายเหมือนกันนะครับ นี่ล่ะโอ้โห มันก็ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเจอระยะใกล้ไปเลยในตีนี้สู้ยากครับมันแหละมันข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ อย่าโอ้โห ใครมันจะสู้ได้วะเนี่ยโอ้โหฝีมือก็โหดขนาดนี้ ชมตัวเองหน่อยเถอะ <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนานแล้ว โอ้โหสองนัดเน้นๆนะครับทุกคน อย่างแรง อย่างแรงโอ้ย ใจเย็นพี่น้อง เอ๋ เอาว่ะว่ะขวามือว่ะขวามืออยากเล่นว่ะโอ้โหอย่าไปสู้กับพี่ พี่มาของเจ๊งไอ้น้อง เอาว่ะทุกคนกระสุนหมดว่ะ <laughs> โอเค ได้อยู่ แต่ว่าโหมดนี้น่าจะจบเร็วครับทุกคน เอ๋เราต้องแบบนิ่งๆนะครับตั้งใจเล่นหน่อยทุกคนคือถ้าเรายิงมั่วๆเนี่ยมันไม่โดนนะครับเราต้องกั้นหายใจยิงอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเค เออ เอออย่าห้าวไอ้น้อง ขอมันแรง ขอมันแรงเฮ้ยมาเกิดใกล้อีกอะ อุ้ยโอ้โหยิงไม่โดน เออไม่ทันครับ แต่เอ๋โอ้โหเน้นๆครับ เน้นๆครับโอ้โหเขาบอกเลยว่า หัวร้อนอะเจอผม หัวร้อนพกอะไรวะเนี่ยโกงเกิน โอ้โหขออีกนัดเดียว เข้าไปแบบเกินครึ่งหลอดอุ้ย ไอ้กระสุนหมดโอ้โห โอ้โหกระสุนหมดเฉยๆหรอกจบเลย ก็มาดิเอาปั๊บ หายไปไหนหมดวะขอปิดฉากเลยเอ้ย เออตัวเดียว โอ้โหโดนคู่ โอ้โดนสิบ จี เอส โดนคู่เลย โอเคเอ้ยโอ้โหเกือบไม่ได้ปิดฉากแล้ว นั่นเลยครับผมทุกคนก็ดีเหมือนกันเนี่ยดีทั้งคู่แต่ว่าอ่า Renetti มันจะดีกว่าตรงระยะใกล้นั่นเองแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าทำไมผมไม่แต่งสองกระบอกเพราะว่ามันยิงในระยะไกลไม่ได้นั่นเองนะครับทุกคนเออโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครอยากแต่งตามก็สามารถแต่งตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย